พี่น้องระเบิงระเบิงหมากห้าล่อน ระเบิงหมากห้าล่อนอยู่สองอยู่ไอ้ฟังอันเตาฟังอันคลองน้ำไหลหลังบ้านยายบนระเบิงพี่น้อง แดงจ้ายวายอยู่ มันเป็นอ่าฮาลอนปลา หรือว่าบักลาดเบอร์รี่นั่นล่ะพี่น้องลาดเบอร์รี่นะ น่ะมันเป็นนั่น เขาบ่ได้ปลูกมันดอกมันเกิดเองตามธรรมชาติ มันเกิดเองตามธรรมชาติ พี่น้องระเบิงระเบิง ระเบิงแดงใจว่าอยู่ยายบนกับบ้อน ยายบนกับว่ายางมาเบิงจักเถื่อ บ่ได้ยางมาเบิงโดนแล้วได้ยินแต่เสียง น้ำไหลอยู่ตื้มตื้มอยู่นั่งอยู่ไอ้ยืนอยู่เทิงระเบียงอัน หน้าห้องนอนก็ได้เนาะระเบียงบนห้องนอนก็ได้มันกับ มันก็สุกพร้อมๆกันกับอันอยู่ในสวนนั่นล่ะพี่น้องระเบิงระเบิงพี่น้องสะอ่อนบ่ คนน่ะแมนไปเบิดได้เป็น เป็นจ้ายไปพุ่นน่ะพี่น้องเป็นจ้ายไปผุนแมนไปเบิดเลยพุ่น แมนไปเบิดแดงจ้ายวายอยู่พี่น้องเบิ่งเอาโลดเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่พุ่น นี่บนซูมมาให้เบิ่งไกลๆพุ่นเห็นบ่ หลายคักแดงเป็นพืชอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะดกคัก ดกคักพี่น้องแดงใจวายอยู่ละเบิ่ง เป็นตาสะอ่อนบ่ อืม ตาสะอ่อนน้ำนี้บนบ่ เนื้อบ้านเฮาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อบ้านเฮาบ่มีเฮาก็สอนคือว่าล่ะ ระเบิงระเบิงระเบิง หลายคัก อันนี้อยู่บนเดียวได้นี่แต่บนเนี้ยบนนางได้นี่ แต่บนเนี้ยบนนางทายได้นี่พี่น้อง วันนี้ตาม ตามฟังคล้องไปนั่นแมนไปเบิดพุ่นน่ะ แมนไปเบิดพี่น้องแดงจึงคืง อืม ถ้ามือใดฝนบ่ตกน้ำมันไหลคอยเฮาลงไปในเฮาลงไปในน้ำนั่น ก็ย่างเก็บเอาก็ได้แต่ว่ามันเย็นเย็นน้ำน่ะโคตรเย็นอีหลีเย็นจนว่า เย็นจนปวดกระดูกอ่ะเย็นเข้าไปจนปวดกระดูกอ่ะพี่น้อง จนปวดปวดกระดูกมัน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 เย็นธรรมดาซ้ำกันกับน้ำแข็งแหม คือกันกับน้ำแข็งคือกันกับเฮาอันลงแช่น้ำแข็งเลย น้ำมันเย็นแห้ง ไหลคักไหลแน่เลยเบิ่งแน่ แล้วเบิ่งเสียงมันไหลแน่พี่น้อง อืม มันตกมันโตนมาแต่เทิงๆพุ่นแล้วพุ่นน่ะ บ่ ที่ยายบนยืนอยู่ระเบียงอัน ห้องนอนนั่นว่าพี่น้องได้ยินเสียงอันน้ำโตนน้ำตกบ่ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่นี่ละอยู่นี่ละพี่น้อง ก็อยู่หลังบ้านนี่ละ ฟังเอาฟังเอา ธรรมชาติคักอีหลี ธรรมชาติที่เราไม่ได้ปรุงแต่งนะคะธรรมชาติสร้างสรรค์ของเขาเอง ยายบนก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวนี่แหละเก็บเกี่ยวความสุขตรงนี้แหละพี่น้องเพราะว่า เฮา มารีแลกเมืองนอกนี่ มันแตกต่างกับ แตกต่างกับ หลายๆ เมียฝรั่ง หลายๆคนพี่น้อง ยายบนมายายบนจะมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้มารีแลกมาแบบว่า พักผ่อนสมองไปเบิ่งวิวบนหันบนนี่นะคะเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ต้องการว่าจะ ไปขึ้นห้างกินหรูอยู่ดีไปหาช้อปปุงช้อปปิ้งซื้อนั่นบายนี่บ่บ่บ่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ยายบนมาเพื่อจะ มาอยู่เป็นเพื่อนพ่อใหญ่แล้วก็ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่เราชอบนะแม่พี่น้อง ก็จะประมาณนี้เลยเนาะยายบนกะ อ่านำเสนอตั้งแต่สิ่งรอบกายตัวเอง ที่ ตัวเองชอบนะแม่พี่น้องบ่ได้ไปว่า บ่ได้บ่ได้แบบว่าเฮาเฮาฝืนความรู้สึกตัวเอง ไปหาอัน ไปหากินหาเที่ยวไปขึ้นห้างกินหรูอยู่ดีก็บ่แม่นแบบนั้นแหมพี่น้อง คือเฮาอยู่จั่งใดก็ได้กินจั่งใดก็ได้กินง่ายอยู่ง่ายอยู่กับสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรา เรารักทำแล้ว เรามีความสุขเฮาก็เฮาก็สัมผัสเฮาก็อยู่กับตรงนั้นจั่งซี้น่ะพี่น้องอืมก็จะประมาณนั้นเนาะ อันเนี้ยเป็น อันนี้เป็นโกดังรถพ่อใหญ่นั่นล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่มันก็อยู่ติดกันนี่ล่ะ แล้วก็ก่อกำแพงขึ้นเห็นบ่เขาเจ้าก็ก่อกำแพงขึ้นเทคานขึ้น เนี่ยก็แม่นไปหมดเลย อืม แม่นไปเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ไปยายบนพายางกลับ นั่นรถพ่อใหญ่ก็จอดอยู่ข้างหน้านั่นล่ะ พากันมาแต่เฮ็ดงานแล้ว พากันมาแต่เฮ็ดงานแล้วก็จอดรถไว้นี่เลยพ่อใหญ่ก็ขึ้นบ้านพากัน ขึ้นไปอั่น แล้วพ่อใหญ่แล้วก็ไปกินกาแฟกินหยังแล้วก็นอนเบิ่งทีวี ยายบนก็นอนหลับหัวกระตื่นขึ้นมาก็เลย เห็นแดดมันเบเอ้ยเห็นไอ้ฝนมันเบยมันมันหยุดแดดมันออกยายบนก็เลยลงมา เก็บหมากห้าล่อนพี่น้องเก็บหมากราสเบอร์รี่นั่นล่ะ อยู่ไสบุล่ะโอ้ยผลไปถิ่มไว้สวนพวกก็ย่างเลื่อยเปื่อย ย่างเลยเลื่อยเปื่อยมาเอาโลด มีไทยเบิ่งระเบียงบนนอนเจ้าของ ดอกไม้ญี่ปุ่นก็งามงามเด้พี่น้องเห็นบ่ กำลังงาม หน้าต่างระเบียงหน้าต่าง ประตูเปิดออกมาระเบียงบนนั่งกินลมชมวิว หันละประมาณนั่นล่ะพี่น้อง เห็นดอกแล้วเด้ออันนี้เห็นดอกแล้ว คอสมอสยายบุญกันใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะไปเอาอันกระปุกห้าร้อนเจ้าของก่อนกระปุกราสเบอร์รี่ก่อนพูนเก็บไว้ปุ่นได้บักหลายเลยพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
Oh, look here. Look here.
ฮะ What? เออขามันฉันขาตายตัวหนึ่งละดาลิงเป็นยังคือบ่ขาดึกไปใส่ปลาบ่นะเอ้ยกาได้ไหมกาเดนเฟซบุ๊กไม้เฟซบุ๊กโอ้เบิดบัดนี้ล่ะมันสิไปกินผักฉันน่ะโอ้ยโอ้ย ขาก็บ่ขายังดึกมันถิ่มอยู่ เราเห็นแมงลิ้นหมาพี่น้องเราแบบแล้วก็สิกระยะกระแยงแล้วเนาะเอานั่นส่วนแต่ซิดถิ่มเนาะ หาเห็นบ่บัดเนี่ย เห็นบ่มันกินผักเบิดแล้วเห็นบ่นั่นน่ะ พี่น้อง พอดียางมาเห็นแต่พ่อใหญ่แล้วอยู่นี่พอดีเนาะก็เลย อัน น้ำขาน้ำเบิงโตอันโตทากน่ะแม่โตแมงลิ้นหมาอันแม่ เรื่อง อันนี้แล้วนี่แม่บักกันอิหยังก็ มันฝรั่งแล้วนี่ขึ้นแตกผู้ยูผู้ยี่ขึ้นหัวโพโลเพเล่ขึ้นมายี่บ่เลยจับเบิ่งโคลูดลุดคุยลุยคุยลุยคุยลุยคิรีออกพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่นี่มัน มันขึ้นหัวแล้วนี่ บัดนี้อันใดนั่นไว้แต่ไปต่อยหักเปาะโลด บ่ พอเฮาไปต่อยหักเปาะโลด เป็นไงว่าถ้าอันไหนมันขึ้นหัวถืออากาศแล้วมันมันบ่แซ่บแล้วว่า แล้วเบิ่งดินแตกบัดนี้พี่น้อง ดินแตกมูอยู่มีอยู่มันบ่เป็นดอกเฮาก็คิดว่ามันมันบ่ทันได้เป็นหัว อันบ่แม่นมันเป็นหัวเบิดแล้ว แล้วเบิ่งเปียงพุ่นน่ะน่ะพี่น้อง บัดนี้มัน เฮาต้องเอาขี้ดินถมมันเด้ คันมันน่ะเห็นบ่โอ้ยขาว จนพูนจันพานอยู่ นี่แหล้วอยากก็จังสิมาโกยเอา อยากก็จังมาโกยเอาพี่น้อง มันขึ้นหัวแล้วมันขาว เนี่ยดินบ่ ดินบ่ถมมัน ไปต่อยบ่ได้หักเปาะโลด หักเปาะรูดออกโลดยังวะนั่นน่ะพี่น้องโอ้ย ก็บ่ได้เบิ่งเนาะก็ว่า ก็ว่ามันบ่ทันได้เป็นดอกมันบ่ทันเป็นดอกก็ว่ามันมันสิบ่อั่นมีหัวเนาะ บัดใดมันละลักเป็นหัวจนว่ามันขึ้นโค่นเบิดแล้วพี่น้อง นี่บนเอานี่ไปล้างกัน นี่เนี่ยที่เฮา ไปซูนมันหักโคลุยคิรีออกก็เลยเก็บเอาน่ะ ล้างก่อนพี่น้องสิเอาขึ้นบ้านละหนาวแล้วฝนมาสิมาอีกแล้วมืดตื้อๆมาอีกแล้วฝน ไม่ได้แล้ว เอาพ่อใหญ่มาเปิดนี่ไว้แล้วเพิ่นมาปิดมันนี่ ไปล้างทั้งบ้านอีก นี่เย็บบนเปื้อนพี่น้อง หัวแม่ไม้ยังสีต้มกินมันหวานตัว หัวแม่ไม้ต้มกินมันหวาน ไปขึ้นบ้านก่อนพี่น้อง ไปไปญี่ปุ่นพาขึ้นบ้าน อันนี้ก็บ่ได้เอาตะเกียงออกให้มันเอาออกก็แมง อันนั้นก็สิไปกินมันนั่นแหละพี่น้องก็เลยบ่ออกพ่อใหญ่ก็ได้ ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอก จักไผสิมากินซอย ไปผลผลิตจากสวน พุ่นบัก แอปปุงแอปเปิลมันนั่นกำลังแดงขึ้นเบิดแล้วพี่น้อง อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเออพาส้มบรรยากาศพาส้มรอบๆบ้านส้มหัวส้มสวนไปเนาะจ้ะเนาะ